เครื่องสีข้าวช้างแฝด8ฟังก์ชันนะครับ รุ่นนี้ลูกค้าสั่งผลิต พ่นสีเขียวนะครับ ตัวนี้ 4 in 1 นะครับ สีข้าวสารคัดข้าวได้บดลำบดธัญพืชได้ คัดพันธุ์ข้าวเปลือกได้นะครับคัดพันธุ์ข้าวปลูกได้ ตัวนี้ใช้กะพ้อฝังดินนะครับ เกลี่ยข้าวเปลือกลงหลุม เนี่ยตัวตักข้าวเปลือกนะครับ ตัวนี้จะฝังดินลงไป แล้วเกลี่ยข้าวเปลือกลงหลุมระดับพื้นนี้เลยครับ ตัวนี้พอต้นนี้พอฝังดินแล้วมันก็จะสูงเท่ากับต้นนี้นะครับ ตัวนี้คัดพันธุ์ข้าวก็เทข้าวเปลือกตรงนี้นะครับคัดพันธุ์ข้าว เทเปลือกที่นี่ครับ ตัวนี้ตะแกรงแยกข้าวสารนะครับ แยกข้าวคัดข้าวรวมข้าวปลายนะครับ ตัวนี้เป็นตัวคัดพันธุ์ข้าวนะครับหม้อโลคัดพันธุ์ข้าว แยกข้าวเบาข้าวลีบนะครับ ข้าวที่คัดแล้วแยกหมดนะครับ ตัวนี้เป็นตัวบดนะครับบด เครื่องบดมี2หัวนะครับ บดละเอียดหัวหนึ่งบด หยาบหัวหนึ่งนะครับแยกกัน ลำก็แยกนะครับลำแยกลำหยาบ กับลำละเอียดแยกกันนะครับ นี่เป็นถังเทข้าวเปลือกนะครับ ถังเทข้าวเปลือกตัวนี้จะ ตั้งอยู่ในหลุมนะครับ แล้วตัวนี้ จะระดับเดียวกับพื้นดิน นะครับเกลี่ยข้าวลงหลุมไปเลยนะครับ